มาแล้วค่ะชุดแยกอีกชุดหนึ่ง นะคะ ที่พูดกันไว้นี่ไงชุดรวม <laughs> ที่เคยทำเนาะอันนี้ของชุดรวมเขาเลยจริงๆเนี่ย ที่เคยทำไว้น่ะ นะจะเป็นนอยเลยอะ่ะ จะเป็นนอยของเขาเลยน่ะ ถ้าเกิดเราไม่ชอบนี่เนาะ เนี่ยบอกได้เลยว่า อันนี้ก็ได้ อันนี้คือชุดรวมนะคะ คือชุดรวมของเขาเลยนะคะ นะอันนี้สองเด่นเยอะ แต่นี่ไม่มีสองเลยนะ ชุดรวมนะ นะคะทำแล้วไม่มี เฉพาะ ที่ทำนะคือพิเศษนะคะ เราจะทำอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ส่วนมากจะเข้านอยกิจเนาะ จะเข้ากิจจะไม่มีเจ็ด แต่ให้เด่น7 8ไป พิจารณาด้วยค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่ทำนะ กิจนะ่ะ ไม่แยกนะ เล่นชุดรวมไปเลยเพราะว่ากิจนี่เข้าดีมาก เข้าดีกว่าเพื่อนทุกทุกทุกเวลาน่ะนะ นะคะ นอยนะกิจจะเข้าดีกว่าเพื่อนแล้วก็ กาชาดด้วยนะ เนี่ยชุดรวม ดูสิ ไม่มีไม่มีเหมือนกันไม่มีเจ็ดนะชุดรวมนะ แต่ที่ทำไปนะ่ะมีมันอาจจะเป็นก็มีสี่ตั้งสี่ห้าตัวเนาะ มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้คือเราทำชุดเดียวคือจบ คือเป็นการเสี่ยงอีกแต่เขาก็เข้าดีนะคะ เขาก็เข้าดี แต่ถ้าเราชอบชุดแยกไม่เป็นไรชุดแยกนี้ปังทุกวันค่ะ ปังทุกวันเลยลองทำ <laughs> ลองทำมากี่วันแล้วอะปัง นะคะ บางทีก็สี่เด้งอะไรไปสามเด้งสี่เด้ง บางครั้งก็เข้าแต่รูดนะคะ นะแต่ถ้าเข้ารูดตัวหนึ่งเนี่ย เจาะก็เข้าด้วยนะคะ ไม่ใช่เข้าแต่รูดตัวเดียวนะ ไม่งั้นขาดทุนเลยนะ แต่ถ้าใครจะรูดก็ได้ หรือว่าจะเจาะอย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้ารูดก็เข้าเจาะ ถ้าไม่เข้าเจาะก็คือเข้ารูดนะจะรูดอย่างเดียว ถ้าไม่เข้าก็คือเราต้องทำใจนะคะ แต่ถ้าเราจะเล่นเจาะอย่างเดียว ถ้าไม่เข้าเจาะก็ต้องทำใจอีกแหละนะคะ ไม่รู้อันไหนว่าอันไหนอันไหนคุ้มกว่ากันเนาะ <laughs> อันไหนคุ้มกว่ากันในระหว่างเจาะกับรูดเนาะ แต่ถ้าเข้าก็คุ้มหมดเลยค่ะนะใช่ไหม ทั้งรูดทั้งเจาะนะโห ถ้าเข้ายิ่งปังเลยจุกเลยสามตัวก็แตก เยอะอยู่นะวันนี้นะ เฉพาะนอยนี่ก็คิดว่าสองเนาะ สองนอยเนาะ กาชาดกับพัฒนานะ ที่ดูดูคิดว่านะ นอยกาชาดแล้วก็นอยพัฒนานะคะ ที่เป็นนอยเจ็ดนอยนะนะ แต่นอกนั้นเป็นหุ้นพวกอะไรก็แตกเยอะอยู่นะ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ตามนี้ค่ะแค่แนวทางนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ